เป็นรองช้ำมาได้ประมาณเกือบปีแล้วค่ะ สาเหตุเกิดจากชอบออกกำลังกายค่ะ ชอบวิ่ง ชอบเดิน ก็อาการนะคะ คือเหมือนตื่นเช้าขึ้นมาแล้วเหมือนยืนขึ้นมาอยู่ดีก็เจ็บที่เท้าเลย ก็ลองไปหาหมอดูค่ะ หมอบอกว่าเป็นรองช้ำ ทีนี้หมอก็ให้การรักษาตามปกติอะค่ะ ก็มีการเลเซอร์ มีการทำกายภาพ แล้วก็มีการ shock wave ค่ะ แต่ว่ามันก็หายแค่ชั่วคราวค่ะ ก็คือทำมาแล้วก็หายอยู่แป๊บนึง แล้วก็กลับมาเป็นใหม่อย่างเงี้ยค่ะ ก็เลยลองไปศึกษาผลิตภัณฑ์ต่างๆดูค่ะ ก็ดูมาเยอะเหมือนกันค่ะ มีทั้งยากินยาทาหรือแม้แต่ยาฉีด จนได้มาเจอตัวนี้ค่ะ ศึกษามาค่อนข้างนาน ดูทั้งนวัตกรรมการผลิต ดูทั้งสารสกัดค่ะ ก็ตอนแรกก็ยังไม่มั่นใจในตัวผลิตภัณฑ์เท่าไหร่ด้วยความที่เป็นแพทย์แผนไทย เพราะว่าตอนนั้นยังไม่มีความรู้ในเรื่องการแพทย์แผนไทยมากพอ และก็ยังรู้สึกว่าการแพทย์แผนปัจจุบันอาจจะตอบโจทย์มากกว่าค่ะ แต่พอได้มาลองแล้วผลลัพธ์ค่อนข้างน่าประทับใจมากค่ะ เพราะว่าดีขึ้นค่อนข้างมาก กลับไปทำกิจกรรมได้ กลับไปออกกำลังกายได้เหมือนเดิม โดยที่ไม่ต้องมานั่งพะวงว่าตื่นเช้ามาจะเจ็บเท้าหรือเปล่า
แนะนำแพทย์ทางเลือกจะเป็นตัวช่วยอีกทางหนึ่งค่ะ mirott Nano พิงานวิจัย 7 สมุนไพรเซลล์จิ๋ว สมุนไพรจิ๋วแท้หนึ่งเดียว ซึมลึกผ่านชั้นผิวไปแก้ที่อาการอักเสบ ไม่ได้แค่ร้อนเย็นชั่วคราว ไม่แสบร้อน และไม่ต้องรับผลเสียจากการกินยา หรือยาฉีดเคมีด้วยนะคะ
ไม่อยากพลาดตัวช่วยดีๆแบบนี้ปัดซ้ายไปที่หน้าโปรไฟล์แล้วจิ้มที่ตะกร้าได้เลยครับ